กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม malengame วันนี้ก็อยู่ในเกม Lord of Nazarick เกมมือถือเปิดใหม่นะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาแจก tier list ตัวละครที่ควรรีหาวิธีรีไอดีควรรีไอดีตอนไหนนะครับ เกมนี้มันแจกสุ่ม reroll ฟรี สามสิบ ครั้งนะครับ และก็แจกตั๋วกาชาเริ่มต้นประมาณ สามสิบ roll นะ ก่อนจะรับชมก็ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ
สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลอง Android เล่นเกมมือถือบน พี ซี ผมขอแนะนำโปรแกรม LDPlayer Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือ เป็นโปรแกรม Emulator ที่รวดเร็วที่สุด ดีและเสถียรที่สุดในปัจจุบัน หรือว่าใครที่เป็นสาย รีไอดี แบบผมนะครับ ทาง LDPlayer สามารถโคลนหน้าจอหลายๆจอได้ และยังสามารถตั้งค่า Auto Click พร้อมกันได้หลายหน้าจอทำให้สะดวกสบายไม่เสียเวลาในการ รีไอดี หรือว่าใครนะครับที่เล่นเกมแนวตั้งนะทางโปรแกรม LDPlayer สามารถปรับเกมแนวตั้งให้เป็นแนวนอนได้ในหลายๆเกมนะครับ ถ้าใครสนใจดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันครับผมโปรแกรม LDPlayer โปรแกรม Emulator ที่ดีที่สุด
ต่อไปเดี๋ยวเราดู tier list ตัวละครกันเลยนะครับ ผมขออนุญาตขึ้น tier list ตัวละครให้นะครับ tier list ตัวละครก็ตามนี้เลยนะครับ tier list ตัวละครผมได้มาจาก LDPlayer นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ tier list ที่มาจาก LDPlayer ให้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดู tier list ตัวละครกันเลย เดี๋ยวเรามาดู tier ศูนย์นะครับ tier นี้ หก ตัวละครนี้นะครับถ้าใครมีอยู่ในทีมนะ สามารถปั้นใช้ยาวๆได้เลยนะครับเล่นตั้งแต่ต้นเกมยันจบเกมได้เลยนะ หรือว่าจะเป็นตัวละคร meta ก็ได้นะครับ หก ตัวละครนี้เราสามารถสุ่มหาได้จากตู้กาชาได้เลยนะครับ เกมแนวนี้นะครับถ้าเราสุ่มได้ตัวละครแล้วนะครับ ถ้าเราจะปั้นนะ ผมแนะนำให้หาตัวละครตัวซ้ำด้วยนะครับ เพื่อนำการอัพดงอัพดาวให้กับตัวละครด้วยนะ tier ศูนย์นะครับผมตามที่ผมบอกเลยนะครับ ถ้าใครสุ่มได้หรือว่ามีอยู่ในทีมก็สามารถปั้นใช้ยาวๆได้เลยนะ สามารถเล่นได้ทุกเนื้อหาเล่นได้ทุกคอนเทนต์ไม่ว่าจะเป็น พี วี อี พี วี พี เล่นได้หมด ต่อไป Tier เอส เอส นะครับ Tier เอส เอส นะครับผมตัวละครพวกนี้ก็สามารถใช้ได้ดีตอนต้นเกมถึงจบเกมได้เหมือนกันนะครับ แต่ผมแนะนำให้หาตัวละครตัวซ้ำนะมาอัพดาวนะครับสำหรับ Tier เอส เอส ก็สามารถเล่นได้ทุกคอนเทนต์ได้เหมือนกันเนาะ พี วี อี พี วี พี เล่นได้หมดนะครับ และก็เรายังสามารถสุ่มหาได้จากตู้กาชาได้เลยนะครับ Tier S นะครับผมอ่า Tier S ก็สามารถปั้นใช้ได้นะครับสำหรับผมแนะนำนะ ผมแนะนำให้หาตัวที่ทำ damage นะครับ สามารถปั้นใช้ยาวๆได้เลยหรือว่าตัวที่เป็นการ์ดสีทองนะครับสำหรับ Tier A tier นี้ก็สามารถใช้ดีตอนต้นเกมยันกลางเกมนะครับ Tier B C D นะครับ อันนี้ผมแนะนำให้ปั้นใช้ ตอนต้นเกมก็พอแล้วนะครับไม่แนะนำให้ปั้นใช้ยาวๆนะ ผมขออนุญาตแนะนำนะครับ ถ้าใครจะรีหาตัวละคร ผมแนะนำให้รีหา tier ศูนย์แล้วก็ tier เอส เอส นะครับอ่าสอง tier นี้นะครับผมสามารถปั้นใช้ยาวๆเล่นได้ทุกเนื้อหาไม่ว่าจะเป็น พี วี อี พี วี พี เราสามารถเล่นตั้งแต่ต้นเกมยันจบเกมได้เลยนะครับ แล้วก็แนะนำให้หาตัวละครตัวซ้ำด้วยนะ เพื่อนำการอัพดงอัพดาวนะครับ ต่อไปเราควรรีไอดีตอนไหนใช่ไหมครับผมพอทุกคนเล่นถึงเลเวลสิบหกนะครับ เราไม่ต้องเล่นต่อเนาะออกไปกดรับของรางวัลที่ซองจดหมายซองจดหมายตรงนี้กดรับให้หมดเลยนะครับ เราจะได้ของรางวัลมาจะมีตั๋วกาชาอยู่นะครับ กดรับเสร็จนะ ให้เรากดรับของรางวัลที่มันขึ้นแจ้งเตือนสีแดงๆตรงนี้เห็นไหมไม่ว่าจะเป็นพวกกิจกรรมเจ็ดวัน แล้วก็พวกของรางวัลที่มันขึ้นจุดสีแดงพวกนี้กดรับให้หมดเลยเนาะเกมนี้มันจะแจกสุ่มฟรี หนึ่งพัน ครั้งด้วยนะอ่าแล้วก็ให้เราเข้ามาที่ตู้สุ่มกาชาครับ เห็นไหมครับ เราจะได้สุ่มแบบแหวนมาประมาณ สิบสี่ อันนะครับผมแล้วก็สุ่มแบบการ์ดอีก สิบสาม นะครับ แล้วก็ให้เรามาใช้เพชรนะผมในการซื้อแบบสุ่มแบบแหวนนะครับ ให้มันครบ ยี่สิบ อัน เอ้าอันนี้ผมซื้อเกินนะอ่าไม่เป็นไรครับผม ตู้กาชานะครับ เราเปิดตู้ไหนใช่ไหมครับ เราดูตาม tier ได้เลยนะครับ แล้วก็หาตู้ที่มันมีตัวละครที่อยู่ใน tier สูงๆนะครับอ่าไม่ว่าจะเป็น สอง ตู้นี้เนาะเนี่ยเราสามารถเลือกที่ให้มันจะการันตีได้นะครับ ลองเลือกดูนะครับอ่าสองตู้นี้อ่ากดเลือกได้เลยนะ ผมขออนุญาตเลือกเป็นตัวนี้แล้วกันนะอ่าเปลี่ยนเปลี่ยนแต่ผมขออนุญาตเลือกเป็นตัวนี้แล้วกันอ่าโอเค กดสุ่มไปครับผมสิบ roll แรกนะ มาลุ้นนะว่าจะออกตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ หรือว่าตัวละครที่มันอยู่ tier สูงไหมนะครับ ถ้ามันไม่ออกก็รีไอดีนะรีไอดีเกมนี้ก็ง่ายๆนะทุกคนอ่าไม่ออกนะ ออกแต่ เอส อาร์ นะครับ เอส เอส อาร์ ยังไม่มีนะ ตู้นี้อย่าเพิ่งสุ่มนะครับ มันจะให้เราสุ่มฟรี สามสิบ roll เนาะอ่าหรือว่าเราจะมาเปิดตู้นี้ก็ได้นะ ใช้แบบกาชาแบบแหวนเนาะในการเปิดอ่าลองเปิดดูนะ คู่นี้ก็เล่นได้ดีเหมือนกันนะครับอ่าแนะนำให้ดูตาม tier ดีกว่าเนาะอ่าโอเค เปิดอีก สิบ roll สุดท้ายนะ ถ้าไม่ออก เอส เอส อาร์ ก็ก็รีไอดีแค่นั้นนะครับทุกคนไม่เป็นไรนะอ่า เอส อาร์ นะครับอ่าไม่ออกนะอ่าไม่เป็นไรครับผมอ่าให้เรามาสุ่มตู้นี้ ตู้นี้มันจะสุ่มฟรี สามสิบ ครั้งนะเห็นไหมครับ ตัวละครที่มันออกก็นี่เลยเห็นไหมตามการ์ดตรงนี้เลยนะอ่าผมขออนุญาตลองสุ่มให้ดู อ้าวได้เซียบัสนะครับผมอ่าแล้วก็ลองกดสุ่มไปเรื่อยนะอ่าตัวนี้ก็น่าจะดีอยู่นะนะครับอ่าเห็นไหมกด Summon Again ตรงนี้นะครับนะสุ่มได้ สามสิบ roll นะครับอ่าให้เราสุ่มแล้วก็ดูตาม tier ได้เลยนะว่าตัวละครตัวไหนมันอยู่ tier สูงนะก็มีอยู่นะครับผมในตู้นี้เนาะสามารถสุ่ม reroll ได้ สามสิบ ครั้งนะครับอ่ากดสุ่มไปเลยนะ มันก็จะมีอยู่นะครับตัวละคร tier สูงๆนะผมขออนุญาตกดสุ่มให้ดูสักอีกหนึ่งครั้งแล้วกันนะ Summon Again ตรงนี้ครับผมนี่เห็นไหมได้ตัวนี้ตัวนี้น่าอยู่ tier S นะตัวนี้ ผมขออนุญาตตัดคลิปมาตรงนี้เลยเนาะเห็นไหมครับผมตัวละครตัวนี้อยู่ tier ศูนย์นะอ่าอันนี้ถ้าใครสุ่มแบบสามสิบ roll ได้แล้วก็กดเลือกได้เลยนะหรือว่าใครจะเลือกตัวที่ ตามใจชอบก็ลองเลือกดูนะครับอ่าเอาเป็นว่าผมตอนแรกผมแนะนำให้ทุกคนมาสุ่มหาตู้นี้ก่อนเนาะเลือกตัวละครที่มันสุ่ม reroll ให้เราก่อนนะครับแล้วค่อยไปเปิดตู้ที่ใช้กาชาแหวนในการเปิดนะครับผมอ่าประมาณนี้ครับผมเกมนี้นะครับผมก็จะแจกสุ่มฟรี หนึ่งพัน ครั้งตรงนี้เนาะสามสิบ วันแจกวันละสามสิบใบนะตั๋วกาชา อันนี้มันน่าจะออกพวกเศษตัวละครหรือเปล่าเนาะถ้าใครดวงดีก็น่าจะได้ตัวละครนะในส่วนนี้นะครับสุ่มฟรีสามสิบครั้งทุกวันนะครับอ่ะต่อไปเดี๋ยวเรามาดูวิธีการรีไอดีครับกดมาที่อ่าขวามือตรงนี้ครับผมติ๊กมาที่ setting ครับมาที่ account ตรงนี้ครับให้ทุกคนกด delete account เลยนะครับผมแล้วก็กด confirm ได้เลยครับแล้วก็ตัวเกมก็จะรีเข้าเกมใหม่นะสำหรับวิธีการรี ไอ ดี ก็ง่ายๆแค่นี้จบครับผมอ่าควรรี ไอ ดี ตอนไหนใช่ไหมครับพอเราเล่นถึงเลเวลสิบหกเนาะไม่ต้องเล่นต่อ กดออกไปรับ ของรางวัลที่กล่องจดหมายนะครับผมก็กดรับของรางวัลจากกิจกรรมต่างๆนะเราจะได้ตั๋วสุ่มกาชามาประมาณยี่สิบใบนะครับแล้วก็สุ่มฟรีอีกสามสิบ roll นะให้ทุกคนไปเปิดตู้ที่มันสุ่มฟรีสามสิบ roll ก่อนแล้วเราค่อยไปเปิดตู้ที่มันใช้ตั๋วกาชาในการเปิดนะครับอ่าผมลืมบอกครับทุกคนคนไทยเล่นเซิร์ฟไหนใช่ไหมครับผมเซิร์ฟนี้ครับ Southeast Asia ตรงนี้นะที่ผมกดติ๊กสีเขียวตรงนี้เนาะแล้วก็กด confirm ได้เลยนะครับเล่นเซิร์ฟนี้นะครับไม่ต้องไปเล่นเซิร์ฟยุโรปนะเดี๋ยวเรามาดูระบบ gameplay กันเลยนะครับเกมนี้ก็จะมีระบบ auto ระบบเร่งความเร็วสูงสุดอยู่ที่คูณสามเนาะอันขวาสุดนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันเปิดปิดแอนิเมชันตอนใช้ ultimate ไหมนะครับแล้วก็จะมีสกง skill เห็นไหมครับผมด้านล่างขวามือนะครับสาม skill นะให้เราเลือกใช้นะ ถ้าใครจะเล่นแบบรวดเร็วนะครับผมหรือว่าง่ายๆก็กด auto ได้เลยนะครับผมสำหรับแจก tier list ตัวละครที่ควรรีหาวิธีรี ไอ ดี ควรรี ไอ ดี ตอนไหนคนไทยเล่นเซิร์ฟไหนสำหรับเกม แอล โอ เอ็น ก็มีประมาณนี้ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยขอให้เล่นเกมอย่างสนุกครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ